ปกติ เราก็จะมากันประมาณ สามสี่ทุ่มนะครับ
ครับปีที่แล้วก็มาเที่ยงคืนครับ
มาทำไมครับเที่ยงคืน
มาช่วยปิดโรงเรียน
ครับวัตถุประสงค์การจัดงานของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ สมาคมศิษย์เก่าศิลปศึกษาช่างศิลป์ ตามวัตถุประสงค์เดิมเลยก็คือเพื่อเป็นการ สานสัมพันธ์พี่กับน้องนะครับ งานสังสรรค์ก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีวันที่สี่มีนาคม
สวัสดีครับอาจารย์อรอนงค์ครับใช่ไหมฮะอาจารย์
เออ พจมาน
พจมานพจมานพจมานสว่างวงศ์
โรงเรียนเราไม่มีออนอนง
อ๋อไม่มีครับไม่มี
มีแต่อรนุช
อ๋ออรนุชใช่ใช่
อ่าก็ขอให้โชคดีทุกคนแล้วกันนะครับ
อ่า
ก็ให้ช่างศิลป์อยู่นานๆไปตลอดแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ที่นี่ก็ขอให้เจริญก้าวหน้าทุกคนนะฮะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับ
ให้อาจารย์อยู่เป็นร่มโพล่มไทรอยู่กันแบบ อ่ามากี่ทีก็เจอ
อืม
ทักทายอาจารย์ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยดี
อืมฮึ อืม แนะนำร้านสามัคคีสำราญของเจนุชเขาหน่อยไหมฮะ
ร้านเจนุชเหรอคะอร่อยค่ะออเดอร์ได้
อืม มามาแล้วจะต้องเจออยู่ตรงไหน
อ่าอยู่ตรงตีนสะพานลงมาสะพานเออลงมาก็เจอเจนุชอยู่อย่างนี้ตลอดไม่ไปไหน
ตีนสะพานเลย อืม
อยู่ยั่งยืนยง
แล้วร้านอาหารเขาอาหารเขาเป็นไงบ้างรสชาติ
อาหารรสชาติดีค่ะ
ดีนะ
ใต้แท้
ใต้แท้เลยอยู่ใต้สะพานเลยนะเออ
ใช่ใช่ ใต้สะพาน
แต่อย่าลืมนะครับว่าเรามีสาวน้อยตกน้ำนะฮะมีซุ้มต่างๆมากมายร้านค้าร้านขายของที่ระลึกนะครับอุดหนุนกันได้
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ผ่านทางชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง
สวัสดีครับ ผมชื่อโจ๊กครับ ช่างศิลป์ สี่สิบหก เอ่อก็ขออวยพรในวาระที่ช่างศิลป์ครบรอบ หกสิบแปด ปีในปีนี้ขอให้ช่างศิลป์อยู่กับ ประเทศไทยอยู่กับ อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับอะไร
เปรียบเหมือนโซน้ำที่มีรอยรั่วเติมน้ำมากมายสู้ไหนไม่รู้จะเต็มสัก
ตอนนี้อย่างที่บอกนะครับ ก็รบกวน ทุกท่านเลยนะครับ
โลกใบนี้ยังต้องการศิลปะอีก ตลอดกาล
กางเกงยีนหายมือมากางเกงยีนเราหายว้าวกางเกงยีนหายใครเอากางเกงเราไปลูกสาวกางเกงยีนหาย กางเกงยีนเราหาย กางเกงยีนหายใครเอากางเกงเราไป
นะครับท่านรองศาสตราจารย์สันนรงค์สิงหเสนีนะครับ ท่านเป็นช่างศิลป์เหมือนกันนะครับรุ่นที่สิบเจ็ดนะครับ ครับแบบรักอาจารย์คนไหนเป็นพิเศษไหม
ค่ะมากสุดก็คือเป็นอาจารย์ประดิษฐ์ค่ะ
อาจารย์ประดิษฐ์ทำไมอาจารย์ประดิษฐ์เนี่ย
ก็คือชอบไปเรียนวาดภาพกับเขาทุกวันค่ะ
อื
ก็เลยรักเหมือนพ่อคนนึง
ม
ครับพวกรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็ อาจารย์ทุกท่านนะครับ มีความสุข ตลอดไปเวลามีกิจกรรมอะไรที่กับช่างศิลป์อะไรเงี้ยก็กลับมาเยี่ยมเยียนสถาบันกันได้ หรือไม่ก็มาเดินเล่นที่หัวตะเข้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้ก็ หัวตะเข้คือถ้ากลับไปอีกทีเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าสมัยก่อนเป็นยังไงตอนนี้มันเปลี่ยนไปมาก
ใช่ครับ เปลี่ยนไปเยอะ เออเราจบไหมเรียนจบไหม
จบสิคะ
จบจบนะ
ก็ขอให้ช่างศิลป์เรามีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยจ้ะ
ชื่อเอ๋ยห้องงองูนะคะ ปีสองค่ะ รุ่นที่หกสิบเจ็ดค่ะ ขอให้วิทยาลัยนี้อยู่ต่อไปนานๆค่ะ แล้วขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ
ปีสองรุ่นหกเจ็ดนะคะ ห้องงองูก็ขอให้อาจารย์ สอนไปนานๆค่ะ แล้วขอให้นักเรียนมาเรียนเยอะๆนะคะ โรงเรียนจะได้อยู่ต่อไปนานๆเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
จากบ้านมาหลายนาทีเข้ามาเรียนอยู่ที่วิทยาลัยช่างศิลป์ครับเรียนตอนเช้าเราปั่นดิน
เออ
ครับเรียนตอนสายสบายจริงเรา
เออเออกินไปด้วยเอออ่ามั่วแล้วมั่วแล้วโอเคขอบคุณมาก
อะไรวะ เอ้าโถ่กำลังได้ฟิล
อ่ะ
ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่ไปนานๆ อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ
จ้า
เดี๋ยวขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม